ข้าเจ้าเนี่ยนะคะ เป็นคนที่สร้างชีวิตดีๆด้วยตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่เคยแบบว่าเออจะเรียนอะไรดีต้องไปถามหมอดูจะสอบมหาลัยติดไหมจะเรียนคณะอะไรดีจะทำธุรกิจอะไรเลย ไม่เคยไปถามหมอดูเลยนะคะข้าเจ้าก็ สอบเข้ามหาลัยเชียงใหม่ก็ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวอะไรเพราะไม่เคยบนค่ะข้าเจ้าก็อ่านหนังสือตั้งใจอ่านแล้วก็ไปสอบด้วยตัวเองสอบติดมหาลัยเชียงใหม่คณะพยาบาลข้าเจ้าก็ใช้มันสมองตัวเองเนาะตั้งแต่วัยเด็กจนเข้ามหาลัยข้าเจ้าก็ได้ทุนการศึกษาไม่มีคู่แข่งเพราะว่าสอบติด ตั้งแต่แรกไงทุนการศึกษาเอ่ยทุกอย่างก็เลยเป็นของข้าเจ้าแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็เรียนพยาบาลเขาก็มีทุนให้ด้วยข้าเจ้าก็ได้ทุนจากพยาบาลด้วยได้ทุนจาก มูลนิธิต่างๆที่ให้ด้วยแล้วก็ได้ทุนจากอาจารย์พยาบาลด้วยก็เลยใช้ชีวิตสุขสบายมากมีเงินมีทองให้ใช้แบบสบายอ่ะไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรเสื้อผ้าก็มีเงินจ้างคนซักมีเงินซื้อข้าวกิน แล้วก็ยังมีเงินให้เพื่อนยืมด้วย <laughs> เพราะว่าสมัยเรียนเพื่อนๆ ที่แบบว่ารู้จักกันก็มายืมเงินเราก็ยังมีให้สี่ห้าร้อยให้เพื่อนไปฟรีๆนะคะขนาดแบบว่า เป็นนักศึกษานะคะ มีเงินให้คนอื่นยืมนะคะ แล้วก็ ก็ เป็นแบบนี้แล้วก็ ลายมือค่ะ เป็นแค่เข็มทิศชีวิตว่าเออบุคคลนี้เนี่ย จะประสบความสำเร็จในชีวิต ทางด้านไหนเหมาะกับอาชีพอะไรทำ อะไรได้บ้างแล้วก็สมควรขายนาส่งควายเรียนหรือเปล่านะคะก็สามารถดูลายมือนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องดันทุรังขายนามาส่งควายเรียนเพราะดูแล้วคนนี้เหมาะกับอาชีพ อะไรเราก็จะรู้ไงเราก็ส่งเสริมเขาส่งเสริมเด็กไปในทางนั้นพ่อแม่ก็เซฟเงินไงไม่ต้องไปเรียนแบบใครว่าโอ๊ยลูกคนนั้นเขาเรียนตรงนั้นเขาได้เป็นหมอเขาเรียนเก่งเขาสอบติดนู่นลูกเราเนี่ยจะต้องได้แล้วก็เอาลูกตัวเองเข้าไป เรียนตรงนั้นไม่มีเงินก็ กู้บัตรเครดิตไม่มีเงินก็ขายบ้านขายที่ขายอะไรมาส่งลูกเรียนน่าสงสารนะคะดังนั้นการดูลายมือเนี่ยมันก็จะช่วยเราแบบว่าวางแผนชีวิตให้กับลูกหลานให้กับตัวเราเองได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าโอ้ยลายมือฉันดีฉันไม่ทำอะไรเลยต่อให้ลายมือคุณสวยลายมือคุณเฮงลายมือคุณเก่งแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ก็เหมือนแบบเขาเอาเงินมาโยนไว้ให้หน้าบ้านอะลายมือดีก็เหมือนมีคนเอาเงินเอาทองมาโยนไว้หน้าบ้าน แต่คุณก็ไม่ไปเปิดประตูรับเงินรับทอง รอให้เงินเดินเข้ามา <laughs> ก็จะมีคนที่มาเอากระเป๋าเงินคุณอะจากไปคุณก็จน คุณก็โง่ คุณก็ โง่จนเจ็บ กินเหล้าเครียดเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นนะคะลายมือสวยเนี่ยมันก็เหมือนว่าบุญเก่าคุณดี ชะตาชีวิตคุณดี แต่คุณต้องเพิ่มแรง active ด้วยนะคะ การดูลายมือมันก็จะช่วยเราแบบว่ารู้จังหวะชีวิตนะคะ อย่างของข้าเจ้าเนี่ย อ่า พอดูลายมือเป็นรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยจังหวะชีวิตมาละมี V V ก็คือตรงไหนมี V ก็คือโชคลาภวาสนาเงินทองจะมานะคะอ่ามันขึ้นมา สาม V เลยทั้งเส้นวาสนา เส้นพระอาทิตย์ เส้นการค้าที่เนินพุธนิ้วก้อยนี้นะคะ คือเนินเสาร์นิ้วกลาง นิ้วนาง ก็คือเส้นพระอาทิตย์เกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ เส้นการค้านะคะสามเส้นนี้แล้ว confirm ด้วยกากบาทตรงเนินพฤหัสก็คือมีเกียรติยศชื่อเสียงมีความสำเร็จนะคะเนี่ยค่ะ confirm กันแบบนี้ สาม วี แบบนี้ มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ข้าเจ้าเนี่ยออกพบปะผู้คนแม้จะเบื่อเพราะเป็นคนแบบไม่อยากเข้าสังคม แต่พอเฮ้ย ฝนหาใหญ่กำลังตกเราต้องหาภาชนะรองรับอ่ะเออก็ต้องออกไปสร้าง connection ออกไปเจอคนออกไปพบคน เพราะว่าโอกาสมันมา เราต้องรีบรับ ช่วงที่ดวงเราขึ้นเนี่ย ทำอะไรหยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองเราต้องรีบตักนะคะ ดังนั้นการดูลายมือก็ทำให้ข้าเจ้าเนี่ยมีแรงออกมาพบปะผู้คนมีแรงออกหาลูกค้าทุกวันเลยค่ะ